Aston Martin นั้นทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า 100 ปีแล้วนี่เข้าสู่ทศวรรษที่ 2 แน่นอนแบรนด์นี้หลายท่านรู้จักเขาจาก หนังซีรีส์สายลับเจมส์บอนด์ ในฐานะพาหนะคู่ใจของสายลับอันดับ 1 เจ้าของรหัส 007 ของประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับตัว Aston Martin เองอาจจะไม่ได้ ชอบนัก กับการผูกติด ภาพลักษณ์กับสายลับแต่มันไม่สามารถปฏิเสธสิ่งนี้ได้เพราะมันเป็น เรียกว่าเป็น milestone หรือเป็น history ที่ยาวนานอย่างมากๆและในภาคล่าสุดที่กำลังจะ on air ท่านจะได้พบกับ Aston Martin ครบทุกรุ่น รวมถึงรุ่นนี้ที่เรากำลังจะนำเสนอทุกท่านนั่นคือเจ้า DBS Superleggera Aston Martin DBS นั้นถือว่าเป็น Top of the Line ในสายการผลิตแบบทั่วๆไปนะครับ ดีไซน์เส้นสันต่างๆเป็นรถในตระกูล GT หรือ Grand Touring นั่นเองเหมาะกับการเดินทางไกลเดินทางยาวๆที่เน้นในเรื่องของความสะดวกความสบายนะครับแต่ไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ต และรหัสคำต่อท้ายของ DBS รุ่นนี้นั่นคือคำว่า Superleggera นั่นหมายถึงรถคันนี้มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ คำนี้เป็นคำในภาษาอิตาลีนะครับแต่ถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า Super Light การออกแบบตัวรถของ DBS นั้นเน้นในเรื่องของอากาศพลศาสตร์เป็นสำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือ ชุดกระจังหน้าท่านจะเห็นนะครับว่ามันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เพื่ออะไรครับเพื่อเอาลมเข้ามาแล้วสร้างแรงกดให้ตัวรถนะครับ รวมไปถึงตัวชุดฝากระโปรงหน้าเนี่ยฮะในสไตล์ GT ซึ่งเขาจะใช้การเปิดแบบนี้นั่นเองนะครับ และด้วยคำว่า Superleggera นะครับท่านจะเห็นว่าฝากระโปรงที่เปิดออกมาเนี่ยฮะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถนั้นมีน้ำหนักเบาโดยรวมแล้วเนี่ยน้ำหนักเบากว่าตัว DB11 ถึง 30 กิโลกรัมนะครับโครงสร้างตัวถังเป็นโครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียมเกือบทั้งคันนะครับและถ้าท่านอยากให้รถเบาลงกว่านี้ สามารถที่จะสั่งออปชั่นพิเศษหลังคาแบบคาร์บอนไฟเบอร์ได้เพิ่มราคานิดหน่อยฮะ อยากรู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปบอกนะครับสำหรับดีไซน์ด้านนอกที่เราเห็นกันนะครับว่าเป็นครีบไม่ได้เป็นแค่ครีบเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับมันถูกออกแบบมาเพื่อ รีดอากาศตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างที่บอกไปครับซึ่งลมทั้งหมดนั้นจะถูกรีดจากทางด้านข้างนะครับแล้วก็ไหลสืบเนื่องไปจนถึงทางด้านหลังเพื่อสร้างแรงกดให้ตัวรถนั้นทรงตัว ได้เป็นอย่างดีในความเร็วสูงๆสำหรับการปิดฝากระโปรงนั้นเพื่อป้องกันความเสียหายฮะทาง Aston Martin ก็ได้ออกแบบ พิเศษมาให้ฮะนี่ฮะปิดเบาๆแค่นี้นะครับกดมาลงตรงกลางครับฝาก็จะดูดเองโดยอัตโนมัติครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญที่จะต้องกล่าวถึงนั่นคือการดีไซน์ช่องตรงนี้มีไว้เพื่อดักลมนะครับรีดเอาอากาศผ่านช่องนี้แล้วไปสร้างแรงกดทางด้านหลัง ซึ่งตรงเนี้ยสามารถที่จะสร้างแรงกดได้สูงสุดถึง 120 กิโลกรัมเลยนะครับ ช่องลมที่ว่านั้นสร้างแรงกดอากาศได้อย่างไร ง่ายๆเลยฮะหลังจากที่ลมเข้ามาแล้วมันก็จะมาออกที่ตัวด้านท้ายตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นสปอยเลอร์ชนิดพิเศษนะครับนอกจากการสร้างแรงกดอากาศทางด้านบนแล้วนะครับ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการดีไซน์ diffuser ชุดนี้นะครับ ซึ่งจะรีดเอาอากาศทางด้านใต้ท้องรถเนี่ยฮะแบบเดียวกันกับเทคโนโลยีของ สนามแข่งรถสูตร 1 หรือ F1 ซึ่ง Aston Martin นั้นพัฒนาร่วมกันกับทาง Red Bull Racing ทำให้เจ้า DBS คันนี้มีแรงกดอากาศรวมทั้งหมดนะครับมากถึง 180 กิโลกรัมมั่นใจได้เวลาที่คุณขับด้วยความเร็วสูง หลังจากดูภายนอกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาชมภายในกันสักนิดนึงนะครับ นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของ Aston Martin ก็ว่าได้นะครับ นอกเหนือจากเทคโนโลยีที่กล่าวไปแล้วนะครับ ภายในคือความประณีตศิลป์เขาใช้คำนี้นะ ถ้าภาคภาษาอังกฤษใช้คำว่า craftsmanship นะครับ ความประณีตที่ว่านั้นคือ บรรดาอุปกรณ์ต่างๆ วัสดุเขาเลือกสรรในจุดที่เรียกว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ หนังเนี่ยเป็นหนังจากลูกวัว ซึ่งเลี้ยงอยู่ที่สกอตแลนด์ ซึ่งเป็นหนังเกรดพิเศษสำหรับทำกระเป๋าหรือทำเครื่องหนังในระดับที่เรียกได้ว่า high-end ที่สุดแล้วนะครับ ใครก็ตามที่ใช้กระเป๋าแบรนด์หรูๆอยู่ฮะกลิ่นมันจะใช่ มันจะเป็นกลิ่นแบบเดียวกันนะครับ ในแง่ของการดีไซน์ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin นะครับไม่คุณจะมองไม่เห็นเกียร์นะ เพราะเขาจะใช้เป็นเกียร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้รวมถึงปุ่ม Start Stop ด้วยนะครับ ตัว interface ต่างๆ ก็จะใช้งานง่าย หน้าจออยู่ตรงกลางนะครับ ขณะที่ความเป็นสปอร์ตสะท้อนอยู่กับตัวของพวงมาลัยฮะ แล้วก็ Paddle Shift ให้คุณสนุกสนานเวลาที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ ทัศนวิสัยแน่นอนครับว่าความที่เขาเป็นรถสปอร์ตก็จะไม่ได้ กว้างมากนะครับ ก็จะดูให้ความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย มันแคบๆนิดนึง มันจะ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรในทำนองนั้นนะครับ แต่ในแง่ของ คุณภาพ การตัดเย็บ การดีไซน์ เฮ้ย นี่คือ ขีดสุดของ ความหรูหราในระดับที่ เราสัมผัสได้อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อถ้าอยากให้ทุกคนได้มาลอง ตัวเบาะนั้นถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ เน้นในเรื่องของความสบายในการเดินทางนะครับ ยังคงให้ความรู้สึกที่โอบกระชับ แต่ตัวฟองน้ำเนี่ยจะหนาเป็นพิเศษ แล้วก็ตัว ฟองน้ำที่รองที่พื้นเนี่ยฮะ ก็จะยาว ให้ความรู้สึกที่ สบายรับกับช่วงของด้านหลังหัวเข่าเป็น อะไรที่ นั่งแล้วมันสบายจริงๆครับ ถ้าเดินทางยาวๆนี่ผมว่า ไม่น่าจะเมื่อยแต่ประการใดครับ ที่นั่งทางด้านหลัง dog seat ทางด้านหลังนั้นก็ ผู้ใหญ่น่าจะพอนั่งได้นะครับ แต่ถ้าเด็กนั่งได้แน่ๆนะครับ สำหรับหัวใจของ Aston Martin DBS นั้นมากับเครื่องยนต์ขนาด 5.2 ลิตรนะครับ เป็น V12 หรือ V12 นะครับ ตัวนี้พัฒนาขึ้นโดย Aston Martin เองผลิตจากโรงงานที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนีนะครับ พละกำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ 715 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 900 นิวตันเมตร ซึ่งแรงบิดเนี่ย ไฮไลท์ขีดเส้น ตัวหนาๆเลยนะฮะ มาที่รอบต่ำมากเพียง 1,800 รอบ การดีไซน์ในเรื่องของเทคโนโลยีนั้น ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องแบบวางกลางนะครับ ผสานกำลังกับชุดเกียร์ ซึ่งเป็นชุดเกียร์ 8 สปีดของ ZF ซึ่งอุโมงค์เกียร์เนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบพิเศษที่สุดของตัว Aston Martin ซึ่งไม่สามารถหาได้ในรถยนต์ ยี่ห้ออื่นๆนะครับ เป็นอุโมงค์เกียร์ไซส์ใหญ่มากๆ แล้วก็ ความพิเศษของเขาคือความมีน้ำหนักเบา และมันป้องกันความเสียหายในกรณีที่ หมุนด้วยแรงบิดสูงๆนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ไม่ได้ขับเคลื่อนล้อหน้า เพราะฉะนั้นมันจะยังได้ feel แบบเดิมๆ เวลาที่เราขับแล้วเราจะได้รู้สึกความรู้สึกของแรงดึงแรงถีบจากเครื่องยนต์ V12 แรงดึงแรงถีบที่ว่านี้เป็นยังไง ไปติดตามกันดูครับ ย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ V12 นะครับ 715 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 900 นิวตันเมตรครับท่านผู้ชม ถือว่าโหดที่สุดแล้วใน รถในสายการผลิตปกติของ Aston Martin นะครับ ไม่นับพวกรถ Hypercar และรถ Special Car ทั้งหลายแหละนะครับ ทัศนวิสัยอย่างที่บอกไปฮะทำใจนิดนึงครับ เพราะความที่เขาเป็นรถสปอร์ตมันจะมุมมองจะแคบๆนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้กระจ่างเหมือนรถ SUV หรือรถนั่งแบบ ซาลูนทั่วๆไป ตรงนี้ต้องทำใจนะครับ แล้วถ้าถามว่าคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม เฮ้ยสบายนะ ถือว่าเท่าที่ได้ขับมาแค่เนี้ย คุณมาบอกว่าสบายเหรอ เฮ้ย ขอเล่าอนุญาตเล่าแบบนี้แล้วกัน คันนี้ผมขับ ตอนที่ไปอังกฤษมาแล้วนะครับ ประมาณ 400 กิโลเมตร ลองมากันแบบเต็มๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเล่าได้ทุกอย่างครับ ตัวนี้บอกเลยว่า โหดมากๆ โหดสุดๆนะครับ ในแง่ของความแรง แต่ช่วงล่างนั้นเป็นช่วงล่างที่ดีมาก เป็นช่วงล่างสำหรับการเดินทางแบบทางยาวๆได้แบบสบายๆเลยครับ คุณจะขับแล้วไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับ สมกับการเป็นรถแบบ GT ก็คือ Grand Tour ครับ คือ เป็นว่าคันนี้ คุณเดินทางคุณขับจากกรุงเทพเชียงใหม่ได้สบายใจฮะไม่ต้อง ไม่ล้าไม่เหนื่อย แล้วก็คนนั่งข้างๆน่าจะไม่บ่นนะครับ ช่วงล่าง ตัวนี้เมื่อมาอยู่กับถนนเมืองไทยผมว่าก็ รับรู้ได้ถึงรอยต่อถนน แล้วก็แรงสั่นสะเทือนไม่มากครับ ไม่มาก เจอฝาท่อเองก็ นิดๆให้ก็คือรู้ได้ว่าตรงเนี้ยมีฝาท่อแต่ว่าสะเทือนมาถึงตัวผมไหมไม่ถึงนะ ถ้ามันไม่ได้เป็นท่อลึกๆนะครับ ไฮไลท์สำคัญของเจ้า DBS Superleggera นั้นก็คงอยู่ที่เจ้าแรงบิด 900 นิวตันเมตรที่มาในรอบต่ำต่ำมากๆ 1,800 รอบนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่ฮะ มันจะดิ้นนิดๆนะครับ เวลาที่คุณกดคันเร่งแบบ kick down เต็มๆ เสียงเทอร์โบเสียงเครื่องมากันแบบเต็มๆนะครับ ว้าว เบรกตัวนี้เป็นเบรกแบบ 6 pot ด้านหน้าเป็น 6 pot นะครับ แล้วก็เป็นเบรกเซรามิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น option ที่ทาง Aston Martin Bangkok นะครับ ได้ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับตัว DBS โอ้ยการส่งพลังต่อเนื่องดีมากครับท่านผู้ชม ถามว่าเวลา kick down อย่างเมื่อกี้มีดึงวูบไหมมีวูบนะครับ มันจะรออยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เสียงท่อไอเสียนั้น คำรามในสไตล์ของซูเปอร์คาร์แต่จะแตกต่างนะครับ เป็นคนละโทน เป็นคนละ sound เป็นคนละแบบ กับ Ferrari Lamborghini ตัว Aston Martin นั้น จะมาในสไตล์ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ทุ้มๆแบบผู้ดีอังกฤษอ่ะ การทรงตัวเวลาเปลี่ยนเลนเจอรถเยอะๆแบบนี้ถือว่าทำได้ดีนะ แม้จะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าทัศนวิสัยจะไม่ได้เคลียร์กระจกบานหน้าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าจังหวะเปลี่ยนเลน คล่องตัวครับ ทั้งที่ตัวรถอะเราดูภายนอกก็ค่อนข้างใหญ่ แต่พอมาอยู่ในตัว รถเองกลับรู้สึกว่ามันขับคล่องดี เฮ้ย อย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกไปฮะใช้ในชีวิตประจำวันสบายๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้อง ตระหนัก มากๆคือห้ามกดคันเร่ง kick down เล่นนะครับ เพราะว่ามันจะมีจังหวะปลิ้นที่ทำให้คุณเหวอได้นะครับ เพราะแรงบิด มหาศาลระดับ 900อ๋อ เมื่อกี้นี้อยู่ในโหมดปกตินะครับ อันนี้ Sport Plus นี่ฮะ ถ้า Sport Plus จะมีเสียง backfire จะมีเสียงปุ๊บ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  อันนี้โหมด GT GT นี่คือถือว่าเป็นโหมดปกตินะครับ ปรับได้ 3 โหมดหลักๆนะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยรอบเครื่องจะขึ้นมารอเลยนะครับ แล้วก็การตอบสนองจะไวขึ้น เสียงท่อ มีบางๆครับ มีบางๆ มีเสียงแบบ backfire เบาๆนะครับ มีเสียงแบบ นิดหน่อย แต่ถ้าใช้โหมด Sport Plus เนี่ย มาเต็มครับ เนี่ยฮะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือไม่นะครับ แต่ที่เราขับอยู่เนี่ยเราได้ยินชัดเจน แล้วก็รอบเครื่องเนี่ยขึ้นมารอสูงมากนะครับ ทันทีที่กดปึ๊บ ขออนุญาตกลับมาอยู่ที่โหมดสปอร์ตนะครับ ซึ่งการปรับโหมดตรงนี้นะฮะ ก็ นอกจากตัว ECU แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่ปรับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่วงล่างโช้คอัพนั้นก็จะปรับตามนะครับ หรือถ้าไม่พอใจอยากปรับเองก็ปรับได้นะ เขามีปุ่มอยู่ทางนี้นะมือขวานี่ไอ้มือซ้ายนี่ฮะ ถามว่าความโดดเด่นของเขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ <laughs> นั่นแหละฮะ ขออนุญาตเล่าตรงๆอย่างนี้ คือต้องเกิน 120 ขึ้นไปเนี่ย เราจะได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ได้เห็นถึงสิ่งที่ Aston Martin สร้าง DBS ขึ้นมาเป็นพิเศษกว่าคันอื่นๆนะครับ คือง่ายๆว่าถ้าคุณขับความเร็วช้าๆ เรื่อยๆเอื่อยๆก็ธรรมดา อาจจะแน่นอนว่าด้วยตัวรถเขาพิเศษกว่าอยู่แล้ว ขับโชว์อันนั้นได้ แต่ความพิเศษที่เขาตั้งใจใส่เข้ามาให้ฮะ เทคโนโลยีจากสนามแข่งเนี่ย มันจะส่งผล มันจะเห็นผลอย่างชัดเจนถึงความแตกต่างจากคันอื่นๆที่เรายอมจ่ายเนี่ย คือการที่เมื่อคุณขับด้วยความเร็วสูงๆครับ ง่ายๆว่าเอาตรงๆเลยอะสัก 160 180 ขึ้นไปนะครับ คุณจะได้เห็นถึงว่า อ๋อทำไมเราถึงต้องจ่ายแพงขนาดนี้ สิ่งที่ Aston Martin ทำให้ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ คุณภาพของวัสดุที่ใส่ไป การดีไซน์ การออกแบบ การ เซตแรงม้า แล้วการเซต ECU ให้ตอบสนองเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยคือความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆครับ ณ ความเร็วที่ 140 คุณยังสามารถที่จะกดคันเร่งแล้วมีแรงดึงมหาศาล คุณยังสามารถที่จะควบคุมมันได้ดังใจแบบเหมือนเราขับรถ ธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับแบบชิมลางครั้งแรกในประเทศไทยของเจ้า Aston Martin DBS Superleggera นะครับ แม้จะขับเพียงเล็กน้อย แต่เราสามารถสรุปรวมได้อย่างฟันธงได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวคันนี้ผมขับมาแล้วที่ประเทศอังกฤษถึง 400 กว่ากิโลเมตร มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อยากได้รถสปอร์ตแบบซุปเปอร์คาร์แต่ยังติด ในเรื่องของความสบาย อยากได้ความสบายในการเดินทาง คันนี้ผมมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณเอาไปใช้นะฮะ มันจะสบายมากในการเดินทางไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ขับทางยาวๆได้ ไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับ รวมถึงในแง่ของการลงทุน ตัวนี้ถือว่าเป็นรถ V12 ซึ่ง น่าที่จะสะสมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะ ในอนาคตเราไม่รู้ว่า V12 นั้นจะเลิกผลิตเมื่อไหร่ ด้วยข้อจำกัดทางด้านของสิ่งแวดล้อม ดังนั้น ถ้ายังมีโอกาสและเงินไม่ใช่ปัญหา ตัวนี้น่าเล่น น่าคบหา น่าซื้อเป็นอย่างมากครับ 28 ล้าน9แสนบาท คือค่าตัวของเจ้า DBS Superleggera นะครับสำหรับการเริ่มต้น แต่ถ้าคุณใส่ config แบบเต็มๆ 35 ล้านโดยประมาณ อยากได้แบบไหนอย่างไร มาสั่งได้ มาดูกันได้ที่ Aston Martin Bangkok สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ